สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
central westgate
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะให้ภูกฤษเป็นสุลต่านวันหนึ่งจะซื้อจะกินอะไรก็ได้ทั้งหมดโอเคปะแล้วมาดูว่าตอนท้ายเนี่ย ว่าภูกฤษได้ใช้จ่ายไปวันหนึ่งเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่โอเคปะ
อ่ะ
ดูท้ายคลิปกันโอเคระหว่างนี้ก็พาไปกินกันเลย
โอเคครับ
นำไปเลย
เดินนำมานะ พูดดิ ไม่นำทางเลยนะ
ก็คือร้าน sushiplus ก็จะมีซูชิหลายๆเมนูให้เราเลือก
เป็นสายพานเหรอ
หืมตามเข้าไปดูกันเลย เขาจะมีซูชิให้เราเลือกแล้วแล้วจานที่บอกว่ามันกี่บาทก็จะอยู่ตรงนี้
อืม
อ้าว
อ๋อตรงนี้เหรอภูกฤษแล้วตรงนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือชา
ทำยังไงทำให้ดูหน่อย
วิธีทำเราจะใช้อันนี้ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ไม้จิ้ม
แล้วก็ ถ้วยถ้วย
มาจิ้มมาจิ้มด้วยเหรอ
ก็คือเราไม้จิ้มอ่ะเราจะได้ทำให้มันลอย
อ้าว
แล้วแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
อ่า
เฮ้ยจริงเหรอปกติพี่ใส่ไปเลยนะ
แล้ว
เอ้ยไหนไหนแต่ทำทำให้
แล้วแต่
ก็แล้วแต่แล้วแต่
ดูทำให้ดู
ก็แล้วแต่แล้วแต่ทำให้ดูกัน
เฮ้ยทำให้ดูพี่ทำให้ดูหน่อยพี่พี่พี่อยากเห็นไง
ทำให้ดูหน่อยอันนี้ต้องกดน้องกดได้ไหมหรือว่ายังไงทำไงเนี่ย
อ่ะทำทำไงก่อนทำไงก่อน
อันนี้ก็คือ กดแบบนี้ไปเลย
ดันเข้าไป
ก็แล้วแต่อ่ะ
แต่ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้
อ่าโอเค
อ่ะถ้าถ้าถ้าเราจะใช้ทำไงถ้าเราจะใช้ทำไง
แล้วไงต่อ
ถ้าเราจะใช้เราก็เอาพลาสติกออก
อ่าอ่า อ่าอ่า
เราจิ้มไปเลย
อย่าแทงนิ้วตัวเอง
<laughs> นาเลยนะ
จิ้ม
อ่า
แล้วคราวนี้เราก็มาตรงนี้
อ่า
เราเอาให้มันรอ
ริมริมเลยเหรอ
ริม
ริมๆเลย
ลงไปเลยก็ได้มั้งแล้วค่อยช้อนขึ้นมั้ง
ไม่ต้องใช้ก็ได้ ไม่ใช้ดีกว่า ไม่ต้องใช้ ปวด
พูดใหม่ พูดใหม่
คือสั่งแบบที่ไม่มีซูชิอันนี้จะเป็นซูชิแต่อันนี้จะมีซูชิแล้วก็นับเครื่องดื่มแล้วก็ทุกอย่างที่เขามี
อ๋อคล้ายๆว่าถ้าเราจะสั่งอะไรเพิ่มก็สามารถสแกนสั่งได้
ใช่
แกนปักเข้าไป
เลย
เราสแกนเราจะเลือกได้เลย
อ๋อเป็นเมนูที่ร้านเลย
อ่าสั่งอาหาร
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเราก็จะมีให้เลือกถ้าเราสั่งครบเราจะ
อ่าอธิบาย
อ่าฮะ
มีเกม
เห็นไหมมองเห็นไหม
ให้เราเล่น
อ่าอ๋อมีเกมด้วย
นี่ถ้าเราเต็มเราได้เต็มก็คือเราสั่งอาหารครบเราก็จะได้เล่นเกม
คล้ายๆเป็นโบนัส
ใช่
อืม
แล้ว ถ้าเราชนะเราจะได้เอ่อที่ล้างจาน
ฟองน้ำ
<laughs> ฟองน้ำ
อ่าโอเค
เราจะได้ฟองน้ำที่เปิดเป็นลายรถไฟ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ถ้าเราสั่งจากตรงนี้มันจะมีรถไฟมาตรงนี้แล้วเราก็ไปหยิบของ
อื เป็นรถไฟเหรอ
ใช่
อ่ะ ได้เลย เดี๋ยวรอ standby รอ อ๋อ นี่คือที่น้องพูดคือรถไฟอะเหรอ อ๋อ รถไฟเหรอเนี่ย <laughs> มาตอนไหนวะเนี่ย ถ่ายไม่ทัน อ๋อ นี่คือรถไฟมาแล้วนี
นี่คือรถไฟ่
เรียบด่วนมาเลย มาแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ
หนึ่งวัน
พี่ช่วยหยิบไหมอ่ะโอเค อ๋อ นี่เหรอที่น้องบอกว่าน้องชอบกินที่สุด
ถ้าเราเราชอบแบบจืดๆอ่ะมันก็จะมันก็ต้องใช้ใช้
อืม กินเลย
จิ้ม
<laughs>
แล้วเราก็ จิ้มมันจะได้มีรสชาติดี
เออ
เพราะอันนี้มันดิบ
อืม
เออ
อ๋อ มันดิบ อ่ะ
เราก็เลยต้องกิน
ไป
กับ น้ำจิ้ม
โอเคได้ได้
วิธีกิน
อืมใช้มืออย่างนี้เลยแบบคนญี่ปุ่น
อ่าโอเคสุดยอด
บอกว่า
อ่ะลืมบอกว่าอะไร
ถ้าเรามีฝานี้อ่ะ
อือฮึ
มันจะมีที่บอกอยู่
เอาไว้ครอบคืนใช่ไหมอ๋อ
บอก เอาไว้ขอบ
อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ
ก็คือเราเอาอันนี้สั่งผ่านแอปมันจะคุ้มกว่าเพราะเราจะได้อันนี้
เล่นเกม
อ๋อ ได้เกมไม่เล่นเกมเอ้ย
อ๋องั้น
นี่ไง
นี่ไง
นี่นี่
นี่คือวิธีเล่น
อ่ะ พอเราสั่งครบใช่ไหม อ่ะ เกม on three two one
เดี๋ยวมันก็จะมีให้เรากดวิธีเล่นก็คือเราต้องกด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 ไปเรื่อยๆใช่แล้วคราวนี้เราต้องกด
ทำความสะอาด อันนี้เขาได้อ๋อ
มันจะมีให้กด
อันนี้ให้ดูใช่ปะ
เราให้กดให้กดแบบนี้เลย
อ๋อ
แล้วเราก็จะชนะ
เอ้า เราเลยนี่ <laughs> บอกว่ามันบอกว่า try try again คืออีกครั้งไม่ใช่เหรอ
อือหือ
พยายามอีกนะ
เคย
เอาแปลว่าเราก็ต้องรอมาอีกทีนึง
ใช่
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างภูกฤษ
เป็นไงบ้าง
อิ่ม
เดี๋ยวกี่กินไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
สี่สิบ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 
เป็นอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ
อ้าวโหสุดยอดเอาท้ายนะพอน้องอิ่มแล้วอ่ะ
อืม
อ้าวรับรางวัล คือได้แล้วเหรอ
ไม่รู้
เอ้าเมื่อกี้มันขึ้นว่ารับรางวัลนี่
อืม
ใช่ไหม
น่าจะ
เอ้า
อะไร
เมื่อกี้ขึ้นรับรางวัลนี่ใช่ไหม มันไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้ขึ้นว่าให้ลองใหม่ใช่ไหม
ไม่ได้ลองเลยรับรางวัลเลยผมกินกดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรับรางวัลเลย
เอ้า แล้วคือเมื่อกี้ตั้งใจกดไม่ได้ ใช่ปะเนี่ย ถ้าเราได้รางวัลเนี่ยมันจะมาทางรถไฟเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ก็ต้องรอรู้แล้วแหละ
ร้านนี้น้องชอบไหม
ชอบ
อันดับที่เท่าไหร่ของร้านอาหารที่น้องชอบเนี่ย
ที่สอง
ที่สองร้านที่หนึ่งนี่อะไรเนี่ยสงสัยมากเลยต้องพาไปกินร้านที่หนึ่งที่น้องชอบเลยนะ
ต้อง subscribe กับไลค์ก่อน
ถ้า subscribe
แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวว่าอันดับหนึ่งคืออะไร
อ๋อ
ถ้าวิดีโอคลิปเนี้ยมันโอเค มีคนดูมีคนไลค์เยอะ
เออ
ก็เลยพาไป
ทุกคน อือหือ
ถ้าคนดูน้อยอ่ะอันเนี้ย
โอ้
ไม่บอกไม่พาไป
แล้วคนดูอะไร อ๋อไม่พาไป
หนึ่งพันเคไลค์
หนึ่งพันเคไลค์นะอ่าโอเค
อืมหนึ่งพันไลค์
กับ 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 subscriber สิบเค
โอ้ย
ไม่ได้ไปแล้วล่ะ
ไม่ได้ไปเอาแค่คนดูพันคนก็พอแล้ว
เออ
อืม
โอเคไหม
นี่ไงเฮ้ยน้องได้ด้วย
โอ้ย
นี่ก็คือ
นี่ที่เราเล่นเกมเมื่อกี้ได้จริงด้วย
ได้
แอคคู่หน้าหน่อย
มันก็คือฟองน้ำเออ
เอาแต่ฟองน้ำแล้วไม่กินเหรอ
ดื่มอยู่ของกินเลย เมื่อกี้มัวแต่โฟกัสของใช่ไหม
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทั้งหมดจะเก็บไปกี่บาท
สุลต่านเช็คเช็คปีนี้
บอกพี่เลย
ภูเก็ตว่าใครกินเยอะสุด
พี่ตูน
<laughs> ใครนะ
พี่ตูน พี่ตูนกินเยอะที่สุด
<laughs>
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบนี่ไงอันนี้ของน้อง
สี่อัน
อือฮึ
ร้อยหกสิบบาทแล้วก็ของน้องแค่แก้วเดียวยี่สิบเก้าบาท
เท่าไหร่น้อง
ของภูเก็ตเป็นหนึ่งร้อย แปดสิบเก้าบาท
แปดสิบบาท
แต่บินเช็คมาเท่าไหร่
ไม่ได้ ไม่น่าพาเพื่อนมาเลยเนาะ เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเสีย ใครว่าใคร
พี่ตูน ยิงยิงยิงโอเค โอเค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 
หกหมื่นเลยเหรอ
เย้
อ๋อเรียบร้อย
โอเคไปพอไปซื้อของเล่นไป
ไป ก็คือเจอปืนแล้วก็จะเอาปืนแล้ว
เจอปืนก็จะเอาแต่ปืนนะป้าว่าซื้อปืนหน่อยน่าจะมีความสุขว่ะ
อ๋อนี่ภูกิจนี่นี่มันลองยิงได้นี่มันลองยิงตรงนี้ได้นี่อ๋อกระสุนลูกซองเลย
เดี๋ยวก็มีให้อยู่นิดนึงนะ จะเอานี้ได้ยังไม่สรุปเนี่ย
เอาอันนี้ เอาอันนี้
<laughs>
เอาอันนี้
ป้าจ่ายนะ
กินข้าวสองร้อย
ไม่น่าพายมาเลยปะ แล้วเราจบกันแล้วนะวันนี้พันแปด
อ๋อพันแปดลดจากสองพันครับ <laughs> เดี๋ยวมีมีเห็นคลิปนี้เมื่อไหร่รู้เรื่องบอกเลยเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ภูกิจพันแปดใช่ไหม
พันแปด
พันห้า
เหลือพันห้าลดตอนครับ
โอ้ <laughs> ใส่ปึ๊บให้สุดนะอัน เออ สรุปแล้ว
สนุกมาก
สรุปแล้วกินไปเท่าไหร่
ซื้อปืนกินข้าวกับเล่นเกม
ซื้อปืนเท่าไหร่
ซื้อปืนประมาณ
พันห้า
พันห้าเล่นเกมไปหนึ่งร้อย
ร้อยร้อย
กินข้าวไปสองร้อย
ใช่
อ่า แล้ววันนี้ใช้ใช้ชีวิตแบบสุลต่านแบบสนุกไหม
สนุกอยู่
<laughs> แล้วน้องคิดว่าถ้าเรามีเงินขั้นขั้นต่ำได้วันละสามสามร้อยสี่ร้อยเงี้ยจะใช้เงินอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ ถ้าใครชอบใช้ชีวิตแบบสุลต่านหนึ่งวันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับถ้าไม่กดเดี๋ยวจะโดนยิง
<laughs>
<laughs> บ๊ายบาย